องค์พญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อ่า องค์นี้จะชื่อว่าองค์พญาศรีเพชรคีรีมหามุนีนินปานศรีสุทโธนาคราช คือแบบ
ขนลุกจริง
ทุกอย่างรีมิกอยู่ในนี้แล้ว องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศ เดี๋ยวเราไปซื้อ ของถวายบูชาองค์ปู่กันดีกว่านะฮะ นะก็อยู่ในเพชรบุรีเหมือนกันครับ ขับรถออกจากที่เดิมมาก็จากถ้ำเขาหลวงก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะมาถึงแล้วที่วัด วันนี้
อันเนี้ยคือเราทำบุญธูปแล้วก็ผ้าแดงก็คือทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยแล้วก็
อ๋อไหนนะ อันนี้ปะ
ใช่แล้วก็ใครจะสร้างโบสถ์ก็ก็มาทำบุญตรงนี้ได้เลย
อืม มีร่วมสร้างโบสถ์มีผ้าแดงก็คือเขียนคำขอพรใช่ไหมฮะ ที่ผ้าแดงนะครับหลวงตา
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็ขอพรสิ่งที่เราปรารถนา
ขอพร อ๋อแล้ว
ทำบุญ
แสดงไปด้วย
โอเคครับ มีพานใบสีเดี๋ยวดุ๊กอาจจะมาทำเพิ่ม เดี๋ยวเราไปเขียนอันนี้ก่อน ไปนั่งเขียนที่โล่งๆที่มีแสงก็ได้ ผ้าแดง จะเหมือนกับที่เราไปเขียนที่มุกดาหารน่ะ จะมีผ้าแดงมีธูปให้เราไปขอพร ที่นี่เขาจะใช้ธูปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกครับ ที่นี่ไหว้เก้าดอก โห คนหลั่งไหลมากเลยคนเยอะมาก เดี๋ยวเราเขียนชื่อกันตรงนี้ นี่นะ เขียนชื่อนามสกุลเราลงไป เสร็จแล้วเขาก็ให้ไปแขวน พรที่เราจะขอนะ เราเขียนลงไปในผ้าแดง เสร็จแล้วก็ไปแขวนตรงที่เขาเตรียมสถานที่ไว้ให้ครับ ด้านบน แล้วก็ไปขอพรต่อหน้าองค์ปู่ก่อนนะ เสร็จแล้วจุดธูปบอก แล้วค่อยนำผ้าเนี่ยไปแขวน สวยมากเลยอะองค์ใหญ่มาก นะเดี๋ยวเราเขียนก่อนนะคำขอพรกับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไป ตอนนี้ดุกอยู่ที่ลานองค์ปู่พญานาคนะครับองค์พญานะฮะ
นะครับ ให้กับตัวเราและครอบครัวของเรานะเสร็จแล้วหลังจากนั้น
ศรีเพชรคีรีมหามุนี
ท่านอยากจะเดินชมรอบๆองค์ปู่หรือว่าเดินลอดใต้ท้ององค์ปู่นะได้เป็นตามอัธยาศัยเลยนะครับ
นินปานศรีสุโธนาคราชนะซึ่งเป็นพญานาคที่แบบ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศละ สูงเนี่ยประมาณราวๆสามสิบเอ็ดเมตรนะครับ
นะซึ่งองค์จากพื้นดินนะครับสามสิบเอ็ดเมตร
แล้วก็ลำตัวนะฮะถ้ายืดออกมาเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าเมตรเลยคือใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ
มีความยาวของลำตัวนะก็ยาวสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
อยู่ที่เพชรบุรีตรงนี้ นะวัดถ้ำแจง เมื่อกี้นี้เราไป ถวายบายสีปากชามนะครับ
ในประเทศไทยนะซึ่งใช้ระยะเวลาการดำเนินการก่อสร้างนะครับ
แล้วก็ ธูปเทียนนะไปถวายองค์ปู่ด้านบนแล้วเขาก็จะมีผ้าสีแดงให้เราได้เขียนขอพรกันทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมองค์ปู่ใกล้ๆนะว่าสวยงามนะครับยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ก็สองปีเศษนะมีคนแต่ละช่องนั้นก็จะมีความหมายต่างกันไปนะซึ่งแต่ละก็ได้นำแผ่นป้าย
สวยจริงๆครับ
พระคาถา
คนหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยนะ
นะครับ
เป็นผู้ที่ศรัทธา เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะทางขึ้น นี่ครับทุกคนทางขึ้น คนก็หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายเลยครับ ถ้าดูตรงนี้นะโหก็ยังใหญ่แล้วอะนะแค่เฉพาะเศียรนี้ก็คือยิ่งใหญ่มาก ด้านหลังจะเป็นภูเขาหมดเลยนะ สถานที่สวยงามมากๆเลยครับวัดถ้ำแจง
นี้นะครับก็มีความสูงจากพื้นดินนะครับสามสิบเอ็ดเมตร
เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆ
มีความยาวของลำตัวนะก็ยาวสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร
อ่า คือที่เราเห็นตรงนี้น่าจะเป็นผ้าแดงที่ เขาได้มาขอพรนะครับเขียนพรที่เราอยากจะขอนะแนะนำว่าให้ขอเพียงข้อเดียว
ส่วนความกว้างรอบลำตัวองค์ปู่นั้นก็กว้างสองเมตรนะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
นะครับถ้าจะมาขอปู่นะสำเร็จแล้วมาขออีกหนึ่งข้อนะครับ
ในประเทศไทยนะซึ่งใช้ระยะเวลาการดำเนินการก่อสร้างนะครับ
เราต้องขอพรหนึ่งข้อที่เราจะขอให้สำเร็จก่อน
ก็สองปีเศษนะมีทั้งหมด
เมื่อกี้ดูก็มา อ่าถวายบายศรีตรงนี้นะครับก็จะมีบายศรีปักชามมีบายศรีพับนะจากริบบิ้นสวยงามมากๆมีองค์ปู่องค์ย่านะฮะหลากหลายอัตลักษณ์เลย ตรงนี้ด้านหน้านะครับมาขอพรตรงนี้จุดธูปตรงนี้ก็ได้ โหยิ่งใหญ่มากอันนี้แค่ช่วงหน้าลำตัวนะฮะ
ติดเอาไว้เพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เสร็จแล้วเนี่ยพอเราขอพรเสร็จนะครับเขาก็จะมีให้เราเนี่ยได้ตีของของยักษ์เพื่อขอพรนะให้พรนั้นสำเร็จนะครับ คือไม้ไม้ไม้ตีเนี่ยคือหนักมากนะต้องตีให้ได้สามครั้ง ในการที่จะลอดองค์ปู่นะฮะ เราต้องเดินมาด้านซ้ายถ้าหันหน้าเข้าองค์ปู่เราต้องเดินมาด้านซ้ายก็จะมีป้ายบอกว่าให้เราเนี่ยไปลอดท้ององค์ปู่ซึ่งต้องอ้อมไปด้านหลังวนขวามือ อ่าหันมาทางซ้ายมือนะครับแต่วนขวาตามเข็มนาฬิกา เดินลงไปนี่นะฮะจะเป็นป่าหมดเลยข้างหลัง โหลำตัวซึ่งใหญ่มากครับ พันคดเคี้ยวกันไปนะ ลำตัวปู่ใหญ่มากแล้วก็ที่ดุกชอบเนี่ยก็สีที่เขาไล่ออกมาเนี่ยเป็นเฉดไล่สีออกมาได้สวยมากๆเลยเรืองแสงออกมาเลยเวลาโดนพระอาทิตย์เนี่ย สวยจริงนะเห็นปะเรืองแสงสวยมาก โอเคเดี๋ยวเราเดินไปด้านหลังองค์ปู่นะครับ ขับมาไม่ไกลนะครับจากจุดที่เรา ลงไปที่ถ้ำเขาหลวงนะฮะมาไม่ไกล จุดแรกลอดท้องอันนี้ด้านหางนี่ก็หางนี่ก็ใหญ่แล้วนะ จุดแรกนะฮะจุดแรกเลยนี่ จุดที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะขอในเรื่องของชีวิตรุ่งเรืองให้องค์ปู่ปกปักรักษานะฮะ โหนี่เกล็ดสีเขียวแบบเขียวแบบเรืองแสงเลย ต่อไปจุดที่สอง จุดที่สองนี่จะขอในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานมั่นคงนะฮะมาขอพรตรงนี้ ต่อไปจุดที่สามครับจะลอดทั้งหมดเก้าจุด จุดที่สามนี่จะประสบทรัพย์โชคชัยมีชัยชนะทุกสิ่งอย่างนะฮะอะไรที่เป็นอุปสรรคนะฮะเราก็จะผ่านพ้นไปได้แบบนี้ โหลำตัว โหถ่ายยังไงหมดเนี่ยกว้างมากใหญ่มากนะครับต่อไปเป็นจุดที่สี่ ตรงนี้นะครับก็จะความรักยั่งยืนสมหวังทุกประการ แบบนี้ครับต่อไปจุดที่ห้าเลยใกล้ๆกันครับ ก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะพูนสุขทุกเวลาครอบครัวก็จะ อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองครับ หูพอมองขึ้นไป คือเรียงซับซ้อนกันสวยจริงๆฮะ ปั้นได้แบบ สุดมาก แล้วก็จุดที่หกนี่ก็จะขอเรื่องสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแบบนี้ ครับต่อไปจุดที่เจ็ดเลยอย่างนี้จุดที่หกนะจุดที่เจ็ด จุดที่เจ็ดนะชลิตินะครับทราบกันดีนะฮะเป็นเรื่องของการขอทรัพย์สมบัติเงินทองไหลมาเทมานั่นเองนี่ก็คือจุดที่เจ็ด ไปต่อจุดที่แปด โอ้ สวยจริงๆ ปึ๊บนี่เราเป็นจุดที่แปดก็จะเป็นเรื่องของ กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับจุดที่แปด มาไปจุดสุดท้าย หืมย้อนแสงสวย อ่านี่ จุดที่เก้าจุดที่เก้าเป็นจุดสุดท้ายนะครับเป็นเขาเรียกว่าขอความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการดังใจหมายนะทุกสิ่งศัพท์ก็คือทุกอย่างที่เราจะขอจะสำเร็จนะฮะถ้าเรามีความศรัทธาแล้วก็ความตั้งใจลงมือทำนะครับโหดูดิ ผมมองกลับไปคือแบบสวยจริงฮะ ดูดิกล้องเก็บไม่หมดอ่ะ เราอยู่ใต้เศียรของปู่นะครับ ให้ดูใต้เศียรของปู่นะ ใหญ่มาก อ่าส่วนผ้าแดงนะครับเราต้องมาผูกในจุดที่เขาเตรียมไว้ให้เช่นแบบนี้นะฮะแนะนำว่าให้ผูกที่เขาเตรียมไว้ให้ดีกว่า นะครับตรงองค์ปู่นี่เราอยากให้ให้เขาได้สวยอย่างนี้เลยนะฮะไม่ไม่อยากให้มีอะไรมาเติมแต่งแล้วนะครับคือท่านสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพกว้างให้ดูว่ากว้างขนาดไหนนะอันนี้เราถอยไม่สุดเลยอะ สวยจริงๆครับสวยจริงๆอ่าเราเดินครบแล้วนะ ขอพรครบแล้ว
ขอแม่นิดนึง
นี่เขาก็จะมีการถ่ายรูปแล้วครับเพราะว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สวยนะ มีสนามหญ้าสามารถถอยออกไปถ่ายรูปครอบครัวได้ แบบนี้นะครับ มาเป็นครอบครัวก็มาถ่ายรูปกันได้ โอ้ยกว้างวัดกว้างที่จอดรถกว้างนะไม่ต้องกลัววันที่เรามาเป็นเขาเรียกว่า เป็นวันเสาร์ไม่ต้องกลัว ที่จอดรถเยอะนะฮะวัดกว้างกำลังขยายไปอีกแล้วก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆมาเที่ยวได้นะครับวันธรรมดาวันหยุดก็มาได้ วันนี้ดูก็มาวันเสาร์ด้วยนะแต่คนก็เยอะนะแต่ว่าที่จอดรถเพียงพอ สามารถที่จะเที่ยวได้โดยที่ไม่แออัดนะครับสถานที่เขากว้างจริง นะฮะมาเพชรบุรีนะครับวัดถ้ำแจงนะมาไหว้องค์ปู่กัน ต้องเดินออกมาเกือบทางลงแล้วถึงจะเก็บองค์ปู่ได้เต็มๆนะฮะอันนี้คือกล้องกว้างสุดละ องค์ใหญ่มากนะครับสูงสามสิบเอ็ดเมตรด้วยกันความยาวสองร้อยกว่า ต้องยืดสุดอะถึงจะเห็นเต็มๆองค์อะ ตอนนี้แดดแรงมากนะเมื่อเช้าเรามาก็ฝนตก ตอนนี้แดดแรงละ เดี๋ยวเราไปหาของกินต่อดีกว่านะฮะเพราะว่าเมื่อเช้ากินไปแค่มื้อเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะไปที่ไหนกันต่อนะขอไปถ่ายรูปกับองค์ปู่แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกัน
อันนี้มันไปตรงกับเขา
โอเคงั้นพี่ครับเดี๋ยวขอเป็น
พี่แนะนำอันไหนนะอันนี้
ใต้ต้นไม้นี่ไงตรงเนี้ย
เขาแนะนำอันไหนนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อมัน
โอเค
อ๋อ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาพักผ่อนแล้ว หลังจากที่โดนแดดเผามาทั้งวัน อยู่ที่หาดชะอำ ตรงนี้เราขับมาปลายหาดเลยเพราะว่าตรงต้นทางรถเยอะมากรถติดเป็นวันหยุดด้วยแต่ตรงนี้ก็คือ private ค่อนข้างที่จะ private ดู และนี่ก็คือทะเลนั่นเองไม่ได้มาแบบ เป็นปีๆเลยคือมาก็มาแค่ทำงานก็ได้เห็นแค่ทะเลไม่ได้ลงเล่นไม่ได้มานั่งแบบนี้อันนี้ก็เลยพักผ่อนละ อยู่ที่หาดชะอำนั่นเองห่างจาก ตรงวัด
อ่าถ้ำแจงประมาณสิบห้านาที
ถ้ำแจง อ่าห่างจากวัดถ้ำแจงสิบห้านาทีขับมาแป๊บเดียวเองก็จะเจอหาดสวยๆแบบนี้ แล้วก็นี่เลยที่เขามากันนะเขามานั่งดูนี่นะ วิวทะเลแล้วก็มีแบบ ขี่ม้า
มีขี่ม้าด้วย
เออมีแบบเช่าขี่ม้าได้ด้วยอ่ะ แล้วก็เด็กๆก็แบบเกาะทรายทรายเป็นสีขาวนะหาดนี้จะเป็นทรายสีขาวๆเฮ้ยมันดีว่ะมันแปลกๆอ่ะมันดูแบบ
เดี๋ยวก่อนอาหารมาเราไปดู
ผ่อนคลายอ่ะเดี๋ยวทากันแดดก่อนนี่เราใช้ของสีจันทร์นะครับ ทาประจำแล้วก็กันแดดดีมาก นี่ก็ล้างหน้าไปรอบนึงแล้วแล้วทาใหม่ เพราะว่าแดดทะเลนะอย่างว่ามันจะดำมัน ยู วี มันเยอะเราก็ต้องกันไว้ก่อน ตอนนี้เหมือนทาแป้งเหมือนทาแป้งแป้งเด็ก เอออ่ะเมนูแรกมาแล้ว ส้มตำไทย <laughs> ไม่กินปลาร้าก็ต้องกินตำไทยเราได้เป็นข้าวผัดหมูนะสั่งข้าวผัดหมูข้าวผัดปู นี่ข้าวผัดปู นะครับกับส้มตำไทย ของพวกนี้ต้องกินคู่กัน เดี๋ยวเราจะ กินส้มตำกับข้าวผัดนะฮะข้าวตำไทย เข้ากันป่าวะเนี่ย อ่าเนี่ยกินกับข้าวผัด
ไม่เอาค่ะ
นี่ โหย อืม อืม ส้มตำเขาโอเคนะ
อืม
ใช่ตำโอเคนะ เฮ้ยอร่อยว่ะข้าวผัด
อืม ส้มตำโอเคนะ
ส้มตำอร่อย
อืม
รสชาติดี พริกแบบกลางๆนะเผ็ดกลางๆกินกับข้าวผัดโคตรฟิน
อืม
อ๋อ อืม ไก่บางตาลจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูซิบางตาลจะเป็นยังไง เอาแบบเนื้อๆตรงนี้เลยแล้วกันนะ ขอเลยนี่ ลองกินแบบไม่มีน้ำจิ้มแล้วกันนะไก่บางตาล
คือไก่นุ่มมาก
โอ้ กลิ่นตะไคร้มันขึ้นมาเลย เนื้อไก่ไม่เหนียว
กลิ่นที่เขาหมักเลย อืม
มันร่วนอ่ะเนื้อข้างในมันร่วน แต่ว่ามันจะมีความเค็มนำมาเพราะเขาหมักมา อาจจะแบบพอกอะไรมาสักอย่างอ่ะ
อืม
แล้วย่างด้วยไฟเรื่อยๆไม่ได้ไฟแรง เนื้อมันเลยแบบสุกแบบพอดีอ่ะ
อืม
หนังก็ไม่ไหม้เห็นปะ เนื้อขาวมาก ชิมน้ำจิ้มก่อน
อืม
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริง ไม่รู้หรอกไม่มีความรู้ เห็นหาดโล่งๆ ที่นั่งสวยๆ แล้วก็อาหารก็ลุ้นเอา เฮ้ยปรากฏว่ามันดีเว้ยส้มตำไทย ไก่ย่างบางตาล
ดี
กับข้าวผัดริมหาดเออมัน ค่อนข้างฟินนะ
อืม
อืม ตอนนี้มาเวลา ประมาณสี่โมงเย็นแดดมาเริ่มลงแล้ว เนี่ย แดดมาเริ่มแบบไล่กันเท่าๆกันละ โหจะให้ไปเล่นตอนนี้ไม่ไหวเนาะ หิวด้วย <laughs> ประเด็นคือหิวด้วยแล้วก็ เอาแค่นั่งมองวิวนี้ก็พอใจละ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินนะเดี๋ยวขอกินก่อนคือเมื่อกี้จะไปเดินแล้วแหละของของกินมันมาก่อนก็ต้องเลือกของกินก่อน <laughs> บรรยากาศตอนเย็นประมาณสักห้าโมงนะตรงหาดชะอำคนก็เล่นน้ำท้องฟ้าสวยเลยครับตอนเย็นประมาณห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมงแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับก่อนวันนี้เรามาแค่วันเดียวเราไม่ได้มาค้างนะครับก็จะมีเล่นบานาน่าโบ๊ทได้มี นะครับมีขี่ม้านะก็จะมีคนดูแลอยู่มีอาหารสั่งได้เลยตามโต๊ะเขาจะมีคนมารับออเดอร์อยู่ ซึ่งอร่อยนะมีไก่ย่างมี ส้มตำอะไรแบบนี้นะครับหาดจริงๆก็ตรงนี้คนไม่เยอะมากแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้คนโคตรเยอะเลยแล้วก็ร้านอาหารเยอะเหมือนกัน แต่ตอนเย็นเนี่ยคนลงหาดแล้วนะเพราะว่าแดดไม่ร้อนมากเห็นปะ ทรายที่หาดนี้ก็เป็นสีขาวผสมน้ำตาลอ่อนๆมีหอยมีอะไรปกติ เด็กๆก็วิ่งเล่นกันเต็มเลยครับวันนี้ก็คนเริ่มลงหาดเยอะแล้วเมื่อกี้ยังไม่มีเลยแต่ตอนเย็นเนี่ยช่วงเย็นน่ะน้ำมันจะขึ้นหน่อยแหละนะฮะเพราะว่าเป็นน้ำทะเลมันจะกลับขึ้นฝั่งมา นี่ก็น้ำเริ่มขึ้นแล้วแต่ก็จะมีนี่แหละฮะมีเขาขี่ม้าขี่อะไรกัน แล้วก็จะมีซุ้มแบบนี้เอาไว้ให้ถ่ายรูปเอาไว้ให้นั่งชิวๆกันตอนเย็น พี่เขาก็บอกว่านั่งเนี่ยได้ยันดึกเลยนะจะนั่งเท่าไหร่ก็นั่งไปนะซื้อครั้งเดียวนะฮะอาหารเนี่ยน่าจะสั่งได้ถึงตอนค่ำๆ แต่คิดว่า ดึกๆแล้วก็คงไม่มีขายแล้วแต่ว่าสามารถที่จะนั่งได้ตลอด ดูดิบรรยากาศโคตรดี เราเนี่ยหันกลับไปก็จะเจอ ต้นสนที่มันเรียงกันเป็นชั้นๆแล้วก็มีร่มเขาก็เก็บร่มหมดแล้วเพราะว่าแดดมัน หมดละ นี่มันรอยเท้าม้าเลยนะทุกคน เท้าโคตรใหญ่เลยม้าเนี่ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ยังไม่ได้เคยขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเราขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปได้ฮะ มีฉากมีอะไรให้แบบเดินสวยๆเลยตรงนี้คนเริ่มเยอะแล้วเมื่อกี้เรามาก็ไม่มีเลยว่ะ เมื่อกี้เรามาคนแทบไม่มีเลยอันนี้คือเยอะละ สามารถที่จะวิ่งไปเลาะหาดไปตรงนู้นได้นะฮะแต่เรากลับมาฝั่งนี้ คนไม่ค่อยเยอะตรงนู้นคนเล่นน้ำเยอะมาก ดีไซน์ เหมือนเดินผิวดวงจันทร์ โอเค มืดละ เดี๋ยวเราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ยังไงนะ เจอกัน อี พี หน้านะครับ ว่าดุ๊กพาไปจะไปที่ไหนนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ วันนี้มืดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปก่อน เดี๋ยวกลับไปถึงดึกนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ